สวัสดีเด้อ FC ทุกคน กะน้ากะหากะมาแต่เวียกพี่น้อง พอดีเลย
เดินทางไกลค่ำนะ
พอดีมากินข้าวนำหลัง หากะยาเมื่อกี้นี่ กินข้าวก็ได้ เลยกะน้ากินต่อพี่น้องเอ้ย มาเพิ่นเห็นกับข้าวคือหลายแท้
มื้ออื่นเอาหยังไปกินเนาะ มื้ออื่นปะ
เอาบ่ผักลวก ผักลวกเฮ็ดแจ่วเนาะ ผักลวกแจ่วปลาแดก
ลองเฮ็ดแจ่วมันต้องมีปิ้งนะ
ปิ้งหยัง
มีบ่เนื้อเลย
บ่มีได้ เออ ผัวก็หากับพอดี อัน เอาเงินมาให้พอดี เงินเบิด ไปซื้อนมให้ลูก บ่ค่อยกินข้าวเด้อลูกเจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ บ่กินข้าวจักเป็นหยัง ขากล้องข่อยก็ไปไว้พุ้นแหล้วลูกเจ้านะ มุมแม่มอยู่นี่ สิล้างแข้งล้างขาแล้วก็ส่วยหน้าให้เอา มันหนาวพี่น้องเอ้ย จ๊ะเอ กี จ๊ะเอ กี จ๊ะเอ กี จ๊ะเอ จ๊ะเอ คือบ่ยืมอันนั้นเด้ ยืมเต็นท์พ่อเฒ่าวันน่ะไป นอนพุ้น จั่งไปเที่ยว
โอ้ย ย้านนะ
ย้านบ่ เที่ยวเด้ ไกลบ่ไกลไปกลับ คู่มื้อ น้ำมันมื้อละเท่าใดเจ้าว่า
บ้านนอกนะ ไผสินอนเจ้ากัน
มื้อละดิ เออ ไผสินอนนำเจ้าว่าซั่น พี่น้อง
ไผสินอนเป็นหมู่เจ้า
ห่วงคนนอนนำป้าโต ข่อยมีลูกนะ ข่อยก็นอนกับลูก เออ ท้าวอันนี้ ข่อยมีลูก ข่อยก็นอนนำลูกแล้วว่า เออ ข่อยสินอนนำเจ้า บ่ปานข่อยเป็นเด็กน้อยเนาะ สินอนกับลูกก็สิบ่ได้ คือสิหิวขนาด ไปเฮ็ดงานก็พอได้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ เงินเมียก็ไปจ่ายนางเอิญ ใช้หนี้ใช้สินไป เงินผัวก็กินยาไคแน่ คันเพิ่นได้ไปเฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้มีแนวจ่มแล้วพี่น้อง คันบ่ไปแล้วจักมันเป็นแนวใดโลด คือว่ามันเอาเปรียบกันเนาะ ผู้หนึ่งหา ผู้หนึ่งบ่ได้หา ชีวิตคู่นะเด้เนาะพี่น้อง ซอยเหลือกัน ในจะลูกเต้านี่เด้ นี่ตัวป่วนนี่ ใช้เงิน คนคู่มื้อนี่เกิดมาใช้เงินเด้อ บ่แม่นสิว่าเกิดล้าๆ ได้พี่น้องเอ้ย ตายก็ใช้เงิน เกิดก็ใช้เงิน เออ บ่แม่นว่าตายแล้วก็สิแล้ว ยากคนเป็นอีกตายแล้วก็ ตายก็ใช้เงิน เกิดก็ใช้เงิน ไปสังมาใช้แต่เงินบ่เมฆบ่ โอ้ย คือบ่ใช้ใบไม้เนาะ คือสิสำบายนะเมฆ คันดากบ่ คันดากบ่นะ บ่เมฆ เบิ่งพ่อมากินข้าวแบบอร่อยอร่อย แม่ยังเวียนหัวอยู่นี่ บ่ค่อยสบายเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็ได้ เป็นไข้ ไข้เป็นอันนั้น เป็นหวัด ไข้หวัด แซ่บบ่ก้อย เผ็ดบ่
ต้องกินเยอะเผ็ดเผ็ดบ่
เผ็ดอยู่ ข้อยก็บ่คิดว่ามันสิเผ็ดแฮงขนาดนั้น ใส่เทื่อหนึ่งแล้วข้อยก็ใส่อีก ข้อยย้านมันบ่เผ็ดว่ะ อาบแหน่เด้อน้ำเด้อ มาแล้วแล่นใส่น้ำก่อนแหน่ จักหน่อยนั่งอยู่แล้วก็เดิกไปแล้วก็หนาวแล้วก็บ่อาบแล้วบัดนี้ ข้อยสิให้เจ้านอนนอกนี่ได้ เนาะเมฆเนาะ แม่นบ่เมฆ เฮายังว่าบ่ได้เฮ็ดเวียก เฮานอนอยู่เฮือนเนาะเมฆ มาก็จนค่ำ เบิดบ่ข้าวในติ๊บนี่
ยังบ่
เอาติ๊บข้าวไผมานี่
ข้าวบ่เตะ
เอา
มันนี่เป็นเลย
มังมี่หาเน่าเฮ้ย บ่ได้กินซ้ำ
มันบ่ได้กิน
เออ เน่าบ่ได้กินซ้ำ มังมี่หากะ ก่อนสินอนอย่าลืมเด้อ หม่าข้าวเด้อ ข่อยพาลูกข้อยเข้าแล้วนะ ล้างหน้าล้างตา ล้างแข้งล้างขาเนาะบักหล้าเนาะ มันหนาวเนาะ เห็นไข่เบิ่งมีก็ว่าข้าวนี่ บ่มี คือบ่จกขวัดออกดีๆ แน่บ่ นี่แมวสองโตนี่จักมาแต่ไสน่ะนะ
จักไผมาโผล่ก็บ่ฮู้นะ จักมาไสอีกแล้วนะ
มาอยู่อีกแล้ว มาอยู่แต่ในเฮือนเฮานี่แมวนี่
เลี้ยงเป็นหยัง
อังเด้
เอาใจใส่เลี้ยงแมวปะ
เลี้ยงมันเฮ็ดแนวใด มันบ่ได้มีประโยชน์หยัง
หนูก็บ่มีเนาะ
เออ หนูก็บ่มีให้คบ
ข่อยเฮ็ดเฮือนนั่นน่ะ เฮือนเอาข่อยเลี้ยงแมวพอดีเป็น 10
เลี้ยงมันคือมันมาสิอยู่เฮือนเฮา จบเจือเผาอยู่นำเฮือนนำซาน จบเจือก็บ่ได้แหละ พยายามเห็นแล้วก็ย้านแล่นหนี เออ
ข่อยว่า โอ้ แมวตัวนี้ยูตุ้ยใหญ่เลยเนาะ เวียดคือสิมักเวียดกินแมว โอ้ โตอย่ามาเว้าซั่วได้หรอ เขาแพงแมว เขาว่าแปลกอยู่ว่ะ
เผ็ดแฮงบ่เฮ้ย ไปอาบน้ำ
เออ ยังสิอาบอยู่
เออ คันเจ้าบ่อาบแล้วข้อยให้นอนนอกแท้เลยเด้อ เออ นอนในเตียงนี่โลด จักหนาวตายหนาวได้
อาบแล้วบ่อาบอยู่ได้บ่
เออ อยู่ได้แล้ว เจ้าเคยอยู่ได้นะ ลูกเสาะเลยพี่น้องเอ้ย ปะปะปะซะ ลุกขึ้น ปะปะ ไปนอนปะ พ่อมันไปซื้อนะให้แน่ไป นม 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 นมนี่ ลูกบ่กินข้าว บ่ได้กินนมนี่มันจ่อยได้ เอาไป ไป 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 ลาป้าลุงซะนะ เนาะ บ๊ายบายเนาะ